ที่มึงโมโหเนี่ยเพราะมีคนชอบไปชนเยอะใช่ปะ
คนชอบมันเยอะมันก็ดีเว้ยแต่ทำไมมีแต่ผู้ชายมาชอบมันวะ
แต่ไอ้ชนเนี่ยมันหน้าสวยแล้วก็ผิวดีกว่าแป้งอีกนะ
ยังไงมันก็เป็นผู้ชาย
สองคนเนี้ยเขาแย่งกันจีบฉันฉันก็ <laughs> ถึงเรื่องไม่ได้อะ
เธอแสดงดีมากโคตรเนียนเลยอะอ่ะงวดแรก
เอ้ยเฮ้ยไม่ต้องทำอะไร
อยู่นี่
ทำอะไรไม่เอาไม่เอาไม่เอาถอดทำไม
พี่ต้นจะถอดเสื้อชนทำไมอ่ะ
ก็วันนี้มึงไม่มีแรงวิ่งไง ตัวก็ผอมก็ยองกระแยง กูเลยจะดูกล้ามเนื้อมึงหน่อย อืม
ไม่มีวันไหนไม่รัก ไม่ใช่คิดถึงแค่วันที่เหงา ยังหายใจเข้าเป็นเธอเบาๆโลกใบสีเทา ของฉันยังมีแต่เธอ เธออยู่ที่ไหนไม่รู้ แค่รู้ในวันเวลาที่เผลอ บ่อยครั้งที่ฉันยังเรียกชื่อเธอได้ยินเสียงเธอ กระซิบข้างกันเสมอ ไม่จากไป
พี่ต้นพาชนมายิมทำไมเนี่ย
มาร้องเพลงมั้ย มายิมก็มาออกกำลังกายสิวะ อืม ชุดมึงกูเตรียมมาให้แล้ว
ปกติพี่ต้นก็มายิมอยู่แล้วนี่แล้วทำไมวันนี้ต้องให้ชนมาเป็นเพื่อนด้วยอ่ะ
กูไม่ได้ให้มึงมาเป็นเพื่อนกูให้มึงมาฟิตหุ่น เมื่อคืนกูเห็นมึงถอดเสื้อบอกตรงเลยนะ มึงแม่งโคตรกองแก๊งเลย ไม่แปลกใจเลยที่ใครจะมองว่ามึงเป็นตุ๊ดอะ
ไม่เห็นจะเกี่ยวกันเลยพี่ พวกเกย์มีกล้ามก็ตั้งเยอะแยะ
เอ๊ะ มึงนี่พูดมาก หรือว่ามึงเป็น
เปล่าพี่ ชนก็แค่พูดไปตามที่เห็นอะ
มึงก็ไม่ต้องพูดมากกูบอกให้เล่นก็เล่นไปเถอะ
แต่ชนเล่นไม่เป็นนะ
ก็เดี๋ยวกูสอนให้ไง ไป เร็วๆดิอย่าลีลา ดูนะ เวลาที่ออกแรงยกอ่ะ มันก็หายใจออก แล้วตอนที่ผ่อนก็หายใจเข้า ท่าเนี้ยมันจะได้ไหล่ ลองเล่นดู ยกสักสิบสองครั้งก็ได้ อย่าลืมหายใจอ่ะ
หนึ่ง สอง สาม
ยกไปเดี๋ยวกู save ให้
สี่
หายใจด้วย
ห้า หก
เก่งหน้าท้องด้วย ไป
เจ็ด
อย่าลืมหายใจดิ ไปยก
แปด เก้า
ไป
สิบ
เก่งหน้าท้องให้ดิ ยกดี
สิบสิบสิบเอ็ด
ไป
สิบสองสิบสองสิบ
อีกทีเร็ว
สิบสองแล้ว
ไป
ครบแล้ว
เป็นไรวะร้อนเหรอเหงื่อออกเต็มเลย
อ่านิดหน่อย
มาถอดเสื้อให้
เอ้ยไม่เป็นไรพี่ต้น
เออมาให้ได้กูถอดให้ ก็แค่เนี้ย มองอะไร
เปล่า
เดินนู้นต่อ นอนลงไป วางหัว นอนตรงๆ ท่านี้มึงจะได้อก อ่ะเอามือมาจับนี้ เดี๋ยวกูเซฟให้ ยกไป ฮึบ ยกอีก หายใจดี ออกแรงหน่อย
สอง
ฮึบ
สาม
ไป ออกแรงหน่อยสิวะ
สี่
เก่งหน้าท้องดิ เออ ยกอกด้วย ฮึบ เออ ไป ฮึบอีกทีนึง
หก
พอ มึงนี่มันไม่ได้เรื่องเลยนะ ยกแค่นี้ก็หน้าแดงแล้ว
วันนี้พอแค่นี้ก่อนไหมพี่ต้น ชน ไม่ไหวแล้ว
เออก็ได้ งั้นไปอาบน้ำ
ฮะ อาบน้ำ
ใช่ อาบพร้อมกูนี่แหละ
ฮะ อาบพร้อมพี่
เออ อ่ะไอชน ทำไมไม่ถอดเสื้อผ้าอีกวะ ชักช้าจริงนะมึงเนี่ย
ชนไม่อาบไม่ได้พี่ต้น ชน ไม่ร้อนชนหนาว
อาบน้ำกันเร็ว
ว่าไงแก
ฮัลโหลแป้ง ฉันมีเรื่องด่วน พี่ต้นชวนฉันอาบน้ำมาแก
ฮะ พี่ต้นชวนแกอาบน้ำ
ก็เออดิ ฉันไม่อยากอาบน้ำกับพี่ต้นนะแกก็รู้ว่าฉันเป็นคนเซนซิทีฟ
งั้นเอางี้แกแกก็ไม่ต้องอาบออกมาเลยแต่งตัวแล้วออกมารอข้างนอกเลย
ทำอย่างนั้นพี่ต้นก็เอาตายดิ แล้วพี่เขาก็จะยิ่งสงสัยว่าฉันเป็นหรือเปล่า
เออว่ะดูมีพิรุธอีก หรือว่า พี่ต้นไม่ต้องการทดสอบแกอีกวะ
ทดสอบอะไรของแกวะ
ก็เวลาเขาอาบน้ำกันอะก็ต้องแก้ผ้าถูกไหมทีเนี้ยใครมีปฏิกิริยาโมเลกุลแข็งตัวน่ะก็โตะแตกเลยดิ
จริงด้วยวะแก ทำไงดีอะ แค่ตอนที่เห็นพี่ต้นถอดกางเกงในเป็นเลขแปดอะ คิดแค่นั้นฉันก็สั่นไหวไปหมดแล้วว่า
ใจเย็น ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก
ดังดอกไม้บาน ไอ้แป้งมันใช่เวลาไหมเนี่ย แกช่วยคิดหาทางออกก่อน
เฮ้ยเอาไงดีวะเอาไงดีเดี๋ยวนี้ เฮ้ยเอางี้ดีกว่า ฉันว่าแกทำงี้
ฮะ อะไรนะ ให้ฉันแต๊บเหรอ พี่ต้นไปอาบน้ำไหม
ชนมานี่มา นวดให้กูก่อน
ฮะ นวดนวดอะไรพี่
นวดบ่านี่ไง ตกใจซะ มึงคิดว่ากูจะให้นวดอะไร
เปล่าครับเปล่าเออแต่ แต่แต่ชนนวดไม่เป็นนะพี่ต้น
มาให้นะเดี๋ยวกูบอกให้แค่บีบๆนวดๆ ไอ้ชน มึงนี่ลีลาจริงๆเลยเร็ว ไอ้ชน ขามึงเป็นไร
เออ อ๋อขาขาชนเป็นตะคริว
นั่นไง กูบอกแล้วว่าเดี๋ยวขามึงต้องเป็นตะคริวนี่ถ้ามึงไม่นวดนะมึงปวดแน่วันเนี้ย มาเดี๋ยวกูนวดให้
เฮ้ยไม่ไม่ไม่เป็นไรพี่ต้นเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็หาย
มาเดี๋ยวกูนวดให้รับรองมึงติดใจแน่มา
เฮ้ยพี่ต้นพี่ต้นไม่เอาไม่ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจริงๆเฮ้ยพี่ต้น
มากันนะ เฮ้ย ไอ้ชนจะแก้ผ้าอาบน้ำใส่บ็อกเซอร์มาไหมวะ
ชนมันมันมันโหวงโหวงมันโล่งๆอะพี่ชนชนไม่ชิน
ไปถอดเลยมึงมึงดูดิกูก็ไม่ใส่เหมือนกันเนี่ย นี่
ชนไม่อาบน้ำแล้ว
มันอายอะไรของมันวะผู้ชายเหมือนกัน
พี่แอม
อ้าว นี่รู้จักพี่ด้วยเหรอ
ครับ ก็พี่เป็นรุ่นพี่ที่คณะ
ถ้ารู้จักพี่ แล้วทำไมวันนั้นไม่ตอบไลน์พี่ล่ะ
อ๋อ ก็ผมรู้จักว่าพี่เป็นใครแต่เราไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวนี่ครับ ปกติผมไม่ตอบไลน์คนที่แอดมาโดยที่ไม่รู้จักอยู่แล้วด้วย
จ้ะ แล้วนอกจากที่น้องจะรู้ว่าพี่เป็นรุ่นพี่ที่คณะเนี่ย น้องควรรู้ไว้นะ ว่าพี่อ่ะเป็นแฟนต้น
อ้าวจริงดิ อืม แต่ผมจำได้ว่าในไลน์พี่เขียนว่าแฟนเก่านะ แล้วอีกอย่างพี่ต้นก็บอกผมว่าตอนนี้พี่ต้นไม่มีแฟน status ใน Facebook ก็ขึ้นว่าโสด
<laughs> น้อง นี่น้องรู้ไหมว่าที่ต้นเขาทำแบบนั้นน่ะเพราะว่าเขางอนพี่อยู่ เราสองคนน่ะยังเป็นแฟนกันอยู่จ้ะ
อ๋อเหรอครับ
อืม
แล้วยังไงเหรอ
<coughs> คือพี่อยากให้เราช่วยอ่ะ
ช่วย
ใช่ พี่อยากให้เราช่วยให้พี่กับต้นน่ะได้คุยกันสองต่อสองพอดีว่าพี่อยากเคลียร์กับต้นให้รู้เรื่องอ่ะ พอจะช่วยพี่ได้ไหม
ไม่ดีกว่าครับ มันเป็นเรื่องของพี่สองคน ผมเป็นคนนอก ไม่อยากยุ่ง ขอตัวก่อนนะครับ
อินนี่ เห็นเงียบๆติ่มๆร้ายเหมือนกันนะมึง ระวังตัวไว้เถอะ มึงโดนกูแน่
สำหรับน้องๆที่มาใหม่นะครับให้มารับป้ายชื่อที่ตรงพี่สตาฟตรงนี้นะครับ แต่ส่วนน้องๆที่ได้ป้ายชื่อไปแล้ว น้องต้องให้ป้ายนี้ไปอีกสองอาทิตย์เพราะพี่จะได้จำชื่อและหน้าน้องๆได้นะครับ แต่ถ้าใครไม่ปฏิบัติตาม จะถูกลงโทษยกชั้นปีนะครับ
โหดอะถ่ายแต่เอกนี่ไม่เห็นมันจะน่ารักเลย
น่ารักจะตายเกรดคิ้วบอยลงให้ลืมเลย
นี่มึงชอบน้องเขาเหรอ
อืม
แล้วมึงแน่ใจเหรอว่าน้องเขาเป็นแบบมึงอะ
โอ้โหมึง ดูจากนี้ยังรู้เลย
มึงมั่นใจขนาดนั้นเลย
มั่นใจสิวะ คนอย่างกู เล็งใครไม่เคยพลาด
ถ้าอย่างนั้นน่ะมึงต้องรีบหน่อยนะถ้าน้องเขางานดีที่มึงว่าไม่งั้นน่ะผู้ชายคณะอื่นคาบไปกิน ด่ามหน้ามึงชัดๆ
อืม ขอบใจมากนะ กูว่าสงสัยกูต้องแสดงความเป็นเจ้าของแล้ว อ่ะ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  เดี๋ยวพี่เขียนให้
ผมเขียนผิดเหรอครับ
ก็ไม่ผิดหรอก
มันแปลว่าอะไรคะ
มันก็แปลว่า น้องชนเป็นของพี่หนึ่งไงล่ะ
ฮอตไม่เบาเหมือนกันนะแกเนี่ยโหยถึงขนาดมีรุ่นพี่หนุ่มหล่อมาประกาศกลางงานรับน้องขนาดเนี้ย อืมสาววายอย่างฉันอะแฉะแล้วเยอะ
แป้ง ใจคอแกเนี่ยจะยกฉันให้ผู้ทุกคนเลยหรือไงฮะ
นี่แต่ดีนะเนี่ยที่พี่ต้นเขาไม่ได้คิดอะไรกับแกอะเพราะถ้าพี่เขาคิดนะแกโดนโวยแน่
ทำไมอ่ะ
เอ้าพี่เขาเล่นเขียนชื่อหยามขนาดเนี้ย
ถ้ามึงไม่พากูไป แสดงว่ามึงชอบมัน หรือว่ามึงชอบมัน
ไม่มีวันไหนไม่รัก